สวัสดีค่ะทุกคนกลับเข้าสู่ช่องSINZIAอีกแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมา react GOT7 สำหรับอัลบั้มนี้มีการปล่อยเพลง title 2เพลง 2 MV และวันนี้เป็นวันที่ปล่อย MV เพลง Breath เพลง title เพลงแรกเห็นแค่รูปหน้าปกแม่งโคตรหล่ออะ อะไรอะ ใครอะ อุ้ย ไม่มีเสียงอีท <laughs> โอ้ my god โอ้ยงามทำไมมันดีจังเลย โอ้ยชื่อดีมาก เก็บไว้มีแต่กรีด โอ้ my god โอ้ my god โอ้ยดีทุกคนเลยอ่ะขนลุกอีเนี่ย โอ้ยยองแจ อุ้ยดีว่ะ transition ไอ้ จริงยัง เอ้ยมือมันดีกูมือกับใครวะเออนั่นแหละ เย็ดแค่ เจบีขอร้อง พี่มาร์ค กูเก็บอาการไม่อยู่เลย ฮะผมมาเมื่อกี้ เฮ้ย แบมแบมลูกแม่ ผมแดงว่ะ โอ๊ย ไม่ใส่หูได้ไหมอะ โอ้จินยอง พ่อพระเอกของน้อง รอบแรกขอวีดก่อนนะคะทุกคนเดี๋ยวรอบสองจะไปฟังเพลงดีๆ โอ้ my god เฮ้ยแม่ง transition ดีว่ะ A piece of cake อุ้ยดีว่ะไอ้เนี่ย นี่มันสไตล์ JB เลยนี่ว่ะ โอ้ยยุบยำ โอ้ยยังแก มือมันดี โอ้ แจ็คสันขอร้อง ผมน้ำตาลแล้วทำไมมันดูแบบ มันดูหล่อละมุนจังวะ โอ้พี่มาโอ้ my god พ่อขอร้องเหมือนถ่ายแบบตลอดเวลา โอ้ยดีอ่ะโอ้ ชุดอะไรเนี่ยจินยอง แต่ก็คือหล่อเหมือนเดิม โอ้ my god โอ้ my god โอ้ my god มึงสิ MV ดีมากเลยอ่ะ มันต้องได้แบบนี้ MV น่ะ อุ้ยดีว่ะ โอ้ยดีจังวะ ไอ้เหี้ย เป็นเพลงแนวที่ GOT7 คนทำนานแล้วอะ เอเค จดวิแจ็คสันว่ะ เฮ้ย โคตรดีอ่ะ นี่มันคืออะไรอ่ะผ้าเหรอ ไอ้เหี้ยโคตรดี เฮ้ยมันดีอ่ะแม่งเกินคาดชิบหายอ่ะมาสรุป MV นี้ดีกว่า ถ้าได้ดูคือแบบชอบอ่ะ ให้นับดูแล้วชอบมากกว่าทุกชอบมากกว่าทุก MV ที่ดูมาเลย เพราะว่าเราเป็นคนชอบการที่มันใส่สไตล์ความเป็นศิลปะเข้าไปเว้ยแค่เปิดฉากมาด้วยเหมือนอยู่ในพิพิธภัณฑ์อะ รูป art แบบเต็มอะคือแบบชอบไปแล้ว แล้วก็มีการใช้ transition สลับฉากแล้วก็เห็นอีกอันหนึ่งที่เป็นแบมแบมนางกระโดดอย่างเงี้ยใช่ไหมแล้วก็ตัด part จากกลางคืนกลายเป็นตอนเช้าใช่ไหมวะหรือว่าตอนเช้ากลายเป็นกลางคืนเออนั่นแหละคือเหมือนมันมีการใส่รายละเอียดในการทำ MV เยอะมาก ไม่รวมกับที่ผ่านมาที่ใช้ CG ทำนะแต่อันนี้มันเหมือนกับ ทั้งองค์ประกอบฉากอะมันดูเยอะเว้ยแล้วก็เป็นครั้งแรกเลยที่เห็นใช้คนเยอะมากใน MV ของ GOT7 ต่างจากตอน ไม่ดิก่อนหน้านี้ก็เหมือนเคยมีแต่มันเป็นช่วงแรกๆที่เดบิวต์อะอย่างเพลงเองเงี้ยก็ใช้เอ็กซ์ตร้าเยอะเหมือนกันแต่คือหลังจากนั้นมาเราก็ไม่ค่อยเห็นใช่ปะล่ะก็จะมีแค่แบบเน้นที่ GOT7 เป็นหลัก แล้วเนี่ยดี สีเซตฉากคือดีคือมันแบบทั้ง7คนดูมีออร่าเพิ่มมากขึ้นกว่าเดิมเว้ยคือแบบแม่งหล่อทุกคนเลยนี่พูดได้เต็มปากแบบหล่อแบบหล่อมากหล่อที่สุดคือเราเมนมาร์กเราก็มองว่าพี่มาร์กหล่อที่สุดใช่ไหมล่ะแต่ตอนนี้ก็คือฉันให้ทุกคนหล่อที่สุดเลยสรุปเพลงนี้ดีนะทุกคนติดหูท่อนที่ผิวปากอ่ะโคตรชอบเลยอ่ะ มันดูเขาเรียกว่ามันเป็นสไตล์อะไรอ่ะเพลงแนวแบบนี้เขาเรียกว่าสไตล์อะไรอ่ะใครรู้ช่วยบอกนะคะทุกคน ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาชม react ของเรานะคะก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะไว้ติดตามชมกันใหม่ใน MV React ต่อไปของเราเนาะขอบคุณมากค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะบ๊ายบาย